สวัสดีครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik พาเข้าป่าโคกอีกแล้วครับ อยู่หัวไร่ไปนานหน้าโคกคือเก่าครับ มื้อนี้พามาชม พามารู้จักดอกพุดตาลครับ เป็นสายพันธุ์ดอกสีเหลืองนะครับ เป็นสายพันธุ์อยู่หัวไหล่ไปนาครับ เป็นชนิดดอกสีเหลืองนะครับ และก็มีดอกชั้นเดียวนะครับ หลายๆคนเคยคงเคยชินกับ ดอกพุดตาล หลายชั้นครับ นี่คือมีชั้นเดียวครับ นี่ติ๊ก Esan Madame Tik ถ่ายตอนเย็นนะครับ ดอกเขาจะหุบแล้วครับ Esan Madame Tik บ่แน่ใจว่าเป็นสายพันธุ์ต่างประเทศหรือว่าสายพันธุ์ไทยนะครับ เพราะเขาเกิดอยู่ในป่าโคกนะครับในเกิดในป่าธรรมชาติครับ ลักษณะใบของเขาครับ เป็นรูปหัวใจนะครับ ใบหนา มีขนเล็กหน่อยครับ ดอกพุดตาลครับ หรือว่าดอกสามสีนะครับ เป็นสายพันธุ์ผมคิด Esan Madame Tik คิดว่าเป็นสายพันธุ์ไทยนะครับ เพราะเกิดในป่าโคกครับพี่น้องครับ ในป่าธรรมชาตินะครับ พุดดอกพุดตาลดอกสีเหลืองครับ เป็นไม้ดอก ชั้นเดียวครับ ปกติหลายๆท่านผู้ชมหลายๆท่านสิ เคยชินดอกพุดตาลจากสีขาวเป็นเปลี่ยนเป็นสีชมพูครับ ที่มี ดอกหลายๆชั้นนะครับ ดอกพุดตาลในป่าโคกเป็นไม้พุ่มเตี้ย สูงได้ห้าสิบถึง ร้อยเซนติเมตรครับ มีใบหนาขนาดใหญ่นะครับ ใบของเขาครับเป็นรูปหัวใจครับ ใบหนานะครับ มีดอกสีเหลืองขนาดใหญ่สั้นเดี่ยว สีเหลือง ตลอดอายุของดอกครับ มีดอก ดอกสีเหลืองนะครับ เขาบานช่วงเช้าช่วงเช้าครับ แล้วก็ช่วงเย็นเขาจะหุบอย่างจังสีครับ สรรพคุณเขามีสรรพคุณทางสมุนไพรนะครับ ดอกพุดตาลหรือว่าต้นพุดตาล ใบของเขาครับ ก้านใบของเขามีสรรพคุณยับยั้ง มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย นะครับ ใบและก้านของเขาครับ ใส่ต้มน้ำทำเป็นน้ำยาล้างแผลได้ดีครับ ใส่ล้างบริเวณผื่นคันหรือว่าต้มน้ำให้น้ำอาบได้นะครับ แก้การผดผื่นคันตามผิวหนังนะครับ เขามีฤทธิ์ เขามีฤทธิ์ยับยั้งเชื้อแบคทีเรียครับฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับ ใบครับ ใบและดอกของดอกพุดตาลครับ อันนี้ซอดอกตุ่มของเขา ใช้เป็นยาถอนพิษ แก้พิษบวม รักษาฝีหนอง ด้วยการใส่ใบของเขาครับ หรือดอกตำผสมน้ำมันพืช แล้วนำมาทาหรือใส่ตำพอกทาได้เลยครับ รากแห้งครับ ใส่ต้มน้ำดื่ม หรือฝนทา เป็นยาแก้ประดง แก้อาการปวดแสบปวดร้อนตามร่างกาย แก้อาการผื่นคันตามร่างกาย ใส่ต้มน้ำดื่มหรือว่าใส่ทาได้นะครับ ดอกพุดตาลเขาจะออกดอกตอนเช้านะครับ บานตอนเช้าครับ ยุบตัวตอนเย็นนะครับ ดอกตูมจะบานตอนเช้าครับ กำลังจะโรยครับ ครับ Esan Madame Tik ก็มาพามาชมดอกพุดตาลครับ ที่เป็นสายพันธุ์ในป่าโคกนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ วันนี้ Esan Madame Tik สวัสดีครับ